สวัสดีครับเพื่อนครับกลับมาพบกับ SUBIN channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ จะชวนเพื่อนๆกลับมาทำอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนตุลานะครับ เรามาซ่อม รังนกโคลนต้นพร้อมกับ ปุ๋ยคอกแล้วก็โดโลไมต์ใน รอบ ก่อนสิ้นปีนะครับ ติดตามครับผม เราจาก เอาหญ้า คุมคุมโคนต้น นะครับทำเหมือนกับรังนกเลยนะครับ ตามด้วยโดโลไม้เลยนะครับ เมื่อเรารดน้ำ หรือว่าฝนซักลงมาเขาก็จะ ซึมลงไปเองนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอกนะครับก็ ไม่ต้องใส่เข้าไปใกล้คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทยอยทำ เป็นแถวๆนะครับช่วงนี้ หลังจากที่เพื่อนได้ติดตามในการที่ผมทำมาสักครู่หนึ่งนะครับผมก็จะทำประมาณนี้ใน รอบสิ้นปีนะครับปีหนึ่งทำสองครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยอย่างไงอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนมือใหม่ ด้วยกัน ติดตามต่อไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ